สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้มาเจอครั้งสุดท้ายแล้ว ว่าเป็นยังไงล้างน้ำสะอาดออกเรียบร้อยแล้ว ไล่น้ำออกแล้ว โดยการล้างบนได้เข้าล้างถังด้วยในตัว มาดูว่าหินปูนยังอยู่ไหม อ้าว เฮ้ย เฮ้ย หินปูนหายไปไหน อ้าว เฮ้ย ปรากฏว่าหินปูนหาย อ้าว เพิ่งรู้นะเนี่ย อ้าว ก็โง่ตั้งนานเนาะแต่ก่อนนี้ผมก็จะเอาหินปูนไปเทล้างแล้วค่อยมาตั้งใหม่ตอนนี้ตอนนี้โอ้ทำยุ่งยาก ถ้ารู้อย่างนี้ไม่ต้องเอาไปล้างครับ ไม่ต้องเอาไปล้าง ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องเอาไปล้างครับ ก็มีหลงเหลืออยู่นิดหน่อย อืมถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องเอาไปล้าง เราก็ผสมด่างใส่เลย ผสมด่างใส่เลย มันก็จะเนี่ยมีติดนิดหน่อย เราก็จะสบายไม่ต้องไปล้าง ไม่ต้องไปเหนื่อย ไม่ต้องไปขันไปแก้ เดี๋ยวมันรั่วอีก ถ้าเป็นเช่นนี้ ก็คราวต่อไปก็ผสมด่างเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าหินหินปูนที่เป็นก้อนๆก็ไม่ต้องออก โอ้โง่มาตั้งนานเนาะ ก็ท่านผู้ชมกับผมเพิ่งได้วิชาใหม่พร้อมๆกันนะครับ อ่าโอเค เราได้ความรู้ไปถือว่าโชคดี ครับ ก็ อ่าหลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำเติมไว้ไม่งั้นจะแมลงมันจะเข้า เปิดเติมไว้สักยี่สิบอืมครับอ่าโอเคส่วนแค่นี้ปิดฝา ตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วต่อไปเราจะมีการเทสน้ำโอเคงั้นก็ปิดวาล์วอ่าคลายวาล์วออกให้หมดครับ คลายออกให้หมด ออกให้หมด อ่าโอเคงั้นก็เปิดวาล์วน้ำเข้ามาจากน้ำซอฟโอ้น้ำแข็งอ่าโอเค น้ำนี้มาจากมาจากทางน้ำซอฟที่เราเก็บน้ำไว้ เพื่อทำการล้าง จากนั้นก็โอเคพร้อมสตาร์ท manual ตุ้มอ่าโอเคทีนี้เราก็มาดูครับ เราทิ้งเราจะบนให้สารด่างหรือกรดที่มันอยู่นั้นที่ไส้ อาร์ โอ membrane จะได้ออกหมดนะครับ ถ้ามันไม่หมดมันจะเป็นอันตรายเมื่อไปให้ลูกค้าแล้ว อ่า แล้วมันจะไปกัดกระเพาะเป็นอันตรายต่อน้ำเราต้องล้างออกให้สะอาด จากนั้นเราก็จะปิดตรงนี้เพื่อจะบีบน้ำ อืม บอกปกติ งั้นตั้งค่า ตอนนี้ตัวนี้ได้สำหรับเทสน้ำ น้ำดี อ่า เราก็ งั้นปล่อยให้บนออก งั้นเราก็จะไล่ทีละท่อ มีสามท่อน เราเริ่มไล่จากท่อนล่างก่อน ปิดท่อนล่าง อืม มันดี ปิดท่อนบน อ่า โอเค อ่า เห็นไหม โอ้โห อะไรเนี่ย ท่อนนี้มันเป็น เขาบอกว่ามันเป็นน้ำถล่ม ใต้ดินถล่ม บาดาลถล่มเป็นโคลน เราต้องไล่ทีละท่อน อ่า โอ้โห กลัวมันจะใสเนาะ ดูท่าทางก็ หนักเอาการ อ่า อ่า โอเค ตัวนี้ก็รอจนกว่ามันใส ทีนี้ก็น้ำดีเริ่มออกแล้วครับ ยังไม่ได้บีบนะครับเนี่ย แสดงว่าออกอยู่ อ่า อ่า โอเค ตอนนี้ก็ ผมขอเวลาทำงานให้สะดวกก่อน ไม่มี อ่า ไม่มีมือกล้องเนาะ ผมเป็นมือกล้องเองอยู่คนเดียวทำคนเดียว ถ้างั้นก็จะเป็นการเสียเวลาใช้เวลามาก งั้นก็ผมขอ จบเพียงคลิปนี้เพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจผมนะครับ แล้วโอกาสหน้าจะมาดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ